โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปทำการยืนยันตัวตนผ่านสาขา Banana ไอ ที หรือที่อื่นก็แล้วแต่ นะครับ มันก็จะนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนี่แหละครับทุกคน เออ ประมาณนี้ อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เรารับนะครับ ก็คือเป็น อ่า เป็นเขาเรียกเป็น step step แรกมันจะได้มาประมาณ สิบหก เหรียญนะครับ สิบหก เหรียญ เออ อันเนี้ยเราจะต้องมากดรับภายใน ยี่สิบเก้า วันนะ ถ้าเราไม่กดรับ อ่า สิบหก เหรียญตัวนี้มันจะหายไปนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูหน้าหลักก่อนนะครับ ว่ามันจะเข้ามาแบบไหนนะครับ อ่ะ นี่ไหมครับ ปกติแล้วเราจะมาหน้าหลักเนาะ กดไปที่คำว่า อ่า Worldcoin ตรงนี้ พอกดคำว่า Worldcoin มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ เวลานับถอยหลังเนาะ แล้วก็สิทธิ์คงเหลือ แต่อันเนี้ยคือผมไม่ได้รีวิวไงครับ ไม่ได้รีวิว พอกดมาปุ๊บมันก็หมดเวลาไปพอดี ทีนี้ให้เรามากดรับสิทธิ์นะครับ กดคำว่าใช้สิทธิ์ อ่า ใช้สิทธิ์รับด้วย World ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ อ่า ยืนยันตัวตน World ไอ ดี F จะเห็นรายละเอียดต่อไปนี้ หลักฐานจะไม่เปิดเผย อ่ะ อันนี้ให้เรายืนยันตัวตนก็คือสแกนใบหน้าของเราเลย ไม่จำเป็นต้องไปที่ อ่า สาขานะ อันนี้เราสามารถยืนยันรับจากที่บ้านได้เลย เราไปแค่ครั้งเดียวนะครับ กดยืนยันตัวตนครับ กล้องกำลังทำงานนะครับ มันก็จะสแกนใบหน้าของเรา อ่า พอมันสแกนเสร็จปุ๊บ มันก็ขึ้นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ เราก็ อ่า ใช้สิทธิ์รับแล้ว ดังนั้น อ่า หลังจากที่เราไปทำการก็เลยนะ ยืนยันตัวตนที่สาขา เรามีเวลา อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการกดรับนะครับ ทีเนี้ยพอมันขึ้นมาแล้ว เรามีเวลารับก็คือ ยี่สิบเก้า วัน ถ้าภายใน ยี่สิบเก้า วันเนี้ยเราไม่มารับหรือไม่มาเช็คในแอป มันก็จะหมดสิทธิ์ไปในรอบแรกนะครับ คือมันจะให้เรามาเป็น เป็นรอบเป็นรอบ ไม่รู้ว่ากี่รอบนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ต้องรอดูกันตอนต่อไปนะครับ จะปรากฏใน wallet ของคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ โอเค ก็คือเหรียญที่เรารับมาวันนี้มันจะขึ้น ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เรากดรับเมื่อกี้นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ อ่ะ รับคอยถัดไปของคุณในอีก สามสิบ วัน อ๋อ ก็คือเราจะต้อง รับเหรียญอีกทีก็คือ สามสิบ วันถัดไป กดดำเนินการนะครับ อ่ะ เปิดไปที่ App Store นะครับทุกคน ใช้รับสิทธิ์โทเค็นเพิ่มเติม อ่ะ เราจะใช้ภายหลังก็ได้ ใช้สิทธิ์รับโทเค็นเพิ่มเติมมากขึ้น mini app อ่ะ เราก็กดเปิดหรือเราไม่เปิดก็ได้นะ อันเนี้ย อ่ะ พอเรากดเปิดเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันจะมีให้เรารับนะครับ เราติดตั้งแอปพวกเนี้ย เราจะได้รับเหรียญมาอีกนะครับ ซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยมันมีมูลค่าตอนนี้ประมาณ สามสิบ บาทเนาะ แต่ถ้าคุณยังไม่ ไม่ ไม่ใช้คุณก็กดเข้ามาปิดไปก่อน แล้วก็เอาไว้ทีหลัง เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะขึ้นนับระยะเวลาถอยหลังอีกทีครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า วันนะ เนี่ยเรารับไปแล้ว สิบหก เหลืออีกก็คือ ยี่สิบสาม ดังนั้น เราจะต้องมารับนะครับ ก็คือมันจะมีระยะเวลาของมันครับ สิบแปด วัน สิบเก้า วัน หรือแล้วแต่กี่วัน คือมันแล้วแต่ด้วยครับ เนี่ยมันได้มาแล้วครับทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดู wallet อ่า wallet เข้ามาแล้วเราสามารถถอนเงินเป็นเงินบาทได้เลยนะ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาทำการถอนว่าถอนยังไง โอเคนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ